ดิจิตอลทีวีขนาด สิบเก้า นิ้ว ดูฟรีทีวีได้โดยไม่ต้องต่อกล่อง ภาพคมชัดแบบนี้เลย จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับห่อสินค้ามาอย่างดีมา unbox กันเลย เดี๋ยวขอใส่ขาตั้งก่อนนะครับ ลอกฟิล์มหน้าจอออกได้เลยนะครับ เป็นฟิล์มกันรอยเฉยๆนะ ดึงออกได้เลย แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้ว ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี นี่เลยครับดิจิตอลทีวีขนาด สิบเก้า นิ้ว พร้อมรีโมทคอนโทรล และผมเลือกจับคู่กับทีวี box เอาไว้ต่ออินเทอร์เน็ตดู YouTube ได้ และของแถมขาแขวนทีวีแบบติดผนัง และคู่มือวิธีการใช้งาน อันนี้เป็นทางด้านหน้า จอจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ อันนี้เป็นทางด้านหลัง ช่องลำโพงซ้ายขวา วันไหนหารีโมทไม่เจอ มากดปุ่มเปิดทีวีด้านหลังเครื่องได้ มีปุ่มควบคุมเหมือนบนรีโมทเลย มีรูสำหรับแขวนทีวี มีช่องเสียบสายอากาศทีวีดิจิตอล ช่อง ยู เอส บี ช่องเสียบหูฟัง ช่องเสียบเครื่องเสียง พี ซี ช่องเสียบสายแจ็คสามสี ช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเสียบสาย วี จี เอ ช่องเสียบปลั๊กไฟแบบ ดี ซี สิบสอง โวลต์ สายไฟมีมากับเครื่องแล้ว ปลั๊กไฟจะเป็นแบบสองขา ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไฟทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าตารีโมทคอนโทรลของทีวีขนาด สิบเก้า นิ้วรุ่นนี้นะครับ เปิดดูกัน พอเปิดทีวีดิจิตอลขึ้นมาแต่ยังไม่มีสัญญาณนะครับสำหรับทีวีดิจิตอลขนาด สิบเก้า นิ้วเครื่องนี้สามารถดูฟรีทีวีได้โดยไม่ต้องต่อกล่องด้วยนะครับ ใครที่อยู่พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลหรือพื้นที่ที่มีสัญญาณทีวีดิจิตอลทำตามผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็เสาอากาศทีวีดิจิตอลธรรมดาเนี่ยเสียบไปด้านหลังทีวีได้เลย เสียบไปตรงนี้นะครับ ไม่ต้องผ่านกล่องเลยนะ
เป็นทางทาง
เสียงมาแล้วนะครับเสียงมาแล้ว
ทางวินัยทางอาญานะไปตรวจสอบไปในชั้นปปช
นี่ภาพมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง พี พี ที วี สามสิบหก นะครับ อันนี้ผมทดลองจูนมาแล้วนะ สามารถจูนได้นะครับ แต่ถ้าเปิดทีวีมาตอนแรกแต่ยังไม่มีสัญญาณนะครับ ให้ทำการจูนก่อนนะ พอเสียบสายอากาศเสร็จแล้ว ให้ไปดูที่รีโมท กดที่คำว่า Input เลือกช่องทางการเชื่อมต่อสัญญาณได้เลย สำหรับท่านใดที่อยู่พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีสัญญาณดิจิตอลทีวีแรงๆนะครับ สามารถเลือกแหล่งป้อนข้อมูลเป็น ดี วี บี ที สอง ได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นการรับสัญญาณทีวีดิจิตอลโดยไม่ต้องต่อกล่องนั่นเองนะ ส่วนคนที่อยู่พื้นที่ต่างจังหวัด หรือว่าพื้นที่ห่างไกลจากสัญญาณดิจิตอลทีวีและมีกล่องทีวีดิจิตอลหรือว่ามีกล่องดาวเทียม สามารถเชื่อมต่อสัญญาณได้สองอันนี้เลยนะครับ จะมี เอ วี หรือว่าสายสามสี แล้วก็ interface อันนี้ หรือว่าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเอง เชื่อมต่อสองอันนี้ได้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อผ่านทาง ดี วี บี ที สอง นะครับ กดโอเคเข้าไป หลังจากนั้นให้กดปุ่มเมนู เลื่อนไปที่คำว่าช่อง กดเลื่อนมาทางขวา ให้ไปเลือกประเทศเป็นประเทศไทยนะครับ และให้เลื่อนลงมาที่คำว่าค้นหาอัตโนมัติ กดปุ่ม Enter เข้าไป แล้วเลื่อนลงมาที่คำว่าทีวีดิจิตอล กดปุ่ม Enter เข้าไป แล้วกดปุ่มตกลง รอการค้นหาสัญญาณดิจิตอลทีวีสักครู่นะครับ ตอนนี้เจอดิจิตอลทีวีเก้าช่องแล้วนะ ตอนนี้ค้นพบดิจิตอลทีวียี่สิบเจ็ดช่องแล้ว ตอนนี้ค้นพบดิจิตอลทีวีสามสิบห้าช่องแล้ว ค้นหาสัญญาณเรียบร้อย เจอสามสิบห้าช่องนะครับ โอเค บันทึกเรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเจอช่องอะไรบ้างนะครับ โอเค ติดขึ้นมาเลยนะครับ ช่องแรกนะครับ ช่อง เอ็น บี ที นะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆ มาดูกันว่าเจอช่องอะไรบ้างนะ อันนี้ช่องสามไทย พี บี เอส ช่องสี่ เอ แอล ที วี ช่องห้า เอช ดี T Sport เซเว่น ช่องสิบรัฐสภา ช่องสิบหก ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ เจ เอ็น เค สิบแปด Nation ที วี ยี่สิบสอง Workpoint ที วี ยี่สิบสาม ช่อง ยี่สิบสี่ ทู ฟอร์ ยู จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ช่องแปด Mono ยี่สิบเเก้า เอ็ม คอท สามสิบ ช่องวัน สามสิบเอ็ด ไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ช่อง สาม เอช ดี สามสิบสี่ อมรินทร์ ช่อง เจ็ด เอช ดี พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดูฟรีทีวีได้ครบทุกช่องเลยนะครับ หรือถ้าใดต้องการเปลี่ยนทีวีดิจิตอลเครื่องนี้ให้เป็นสมาร์ททีวีก็ต่อกล่องทีวี box ได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ดู YouTube ได้เลยนะครับ ทีวีดิจิตอลขนาด สิบเก้า นิ้วเครื่องนี้ราคาพันกว่าบาทเองนะครับ ดูฟรีทีวีได้โดยไม่ต้องต่อกล่องแบบนี้เลย เลือกจับคู่กับทีวี box เปลี่ยนเป็นสมาร์ททีวีได้ มีขาแขวนทีวีติดผนังเป็นของแถมให้ด้วย แล้วภาพก็คมชัดด้วยนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ